สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการกสลนิวส์กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน วันนี้มีข่าวประจำสัปดาห์ที่มีเรื่องเล่าดีๆให้ท่านได้ชมกันนะคะเริ่มที่ข่าวแรกเลยนะคะเป็นที่ทราบกันว่าประเทศไทยประสบกับวิกฤตโควิดมาเป็นระยะเวลาพอสมควรนะคะก็จะมีการเลิกจ้างนะคะแต่ว่าถ้าดูสถิติแล้วนะคะตั้งแต่เดือนเมษาถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะสถิติการเลิกจ้างลดลงเรื่อยๆถึงสองเท่าตัวนะคะก็มีการเลิกจ้างในเดือนเมษายน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แห่งนะคะลูกจ้างที่ถูกเลิกจ้าง สองพันห้าร้อยหกสิบ คนแต่พอมาณปัจจุบันคือเดือนมิถุนายนนะคะมีการเลิกจ้างลดลงถึงสามเท่าตัวนะคะเป็น สี่สิบเอ็ด แห่งลูกจ้าง หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด คนสำหรับสถานประกอบกิจการที่ใช้มาตรา เจ็ดสิบห้า ก็ลดลงเช่นเดียวกันค่ะในเดือนเมษายนนะคะมีการใช้มาตรา เจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า แห่งนะคะแต่เมื่อมาถึงเดือนมิถุนาแล้วนะคะลดลงถึงสองเท่าตัวเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก แห่งนะคะอันนี้ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะคะแล้วก็ปลดล็อกในเฟสที่ห้านะคะแล้วก็สถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายลงนะคะมาถึงข่าวที่สองกันบ้างนะคะเป็นการประชุมของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานโดยท่านอภิญญาสุจริตานันท์อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานครั้งที่หกเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะคะเพื่อรับทราบผลการดำเนินงานและก็รายงานสรุปการรับจ่ายเงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานนะคะรวมถึงพิจารณาการขอกู้เงินกองทุนและการขอพักชำระหนี้ของสถานประกอบกิจการซึ่งเป็นข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะเราก็จะมีรายงานความคืบหน้าในเรื่องของการบริหารกองทุน เป็นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะค่ะมาถึงข่าวที่สามนะคะเป็นข่าวดีของสถานประกอบกิจการที่เข้าประกวดรางวัลสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานนะคะซึ่งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็จะมีโครงการส่งเสริมสถานประกอบกิจการให้มีการบริหารจัดการที่ดีด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะซึ่งท่านอธิบดีได้เปิดเผยว่าโครงการนี้เป็นการลดปัญหาความขัดแย้งในสถานประกอบกิจการนะคะซึ่งก็มีสถานประกอบกิจการให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการนี้ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แห่งเลยค่ะแต่ว่า ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า แห่งนะคะถ้าไล่รางวัลมานะคะท่านผู้ชมก็จะมีรางวัลเกียรติยศสูงสุด สิบห้า ปีติดต่อกันจำนวน หกสิบห้า แห่ง รางวัลเกียรติยศ สิบ ปีติดต่อกัน สองร้อยยี่สิบสี่ แห่งรางวัลเชิดชูเกียรติ ห้า ปีติดต่อกันจำนวน สามร้อยเก้าสิบเก้า แห่ง รางวัลดีเด่นระดับประเทศ สี่ร้อยเก้าสิบแปด แห่ง และรางวัลดีเด่นระดับจังหวัด สี่สิบสาม แห่งนะคะ ซึ่งในจำนวนนี้นะคะจะมีสถานประกอบกิจการนะคะที่ได้รางวัลเกียรติยศสูงสุด สิบห้า ปีติดต่อกันจำนวน สี่สิบสี่ แห่งนี้จะเข้ารับรางวัล Thailand Labor Management Excellence Awards นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ที่ในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ที่โรงแรม Miracle Grand Convention เขตหลักสี่กรุงเทพค่ะ ก็ติดตามนะคะว่าสถานประกอบกิจการแห่งใดที่จะขึ้นรับรางวัลในวันนั้น ซึ่งก็ท่านก็จะดูในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เลเบอร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ เพื่อดูว่ามีชื่อสถานประกอบกิจการใดที่ได้รับรางวัลบ้างนะคะ ค่ะ อีกข่าวหนึ่งนะคะก็เป็นข่าวที่เป็นการส่งเสริมนะคะในเรื่องของการคุ้มครองแรงงานค่ะ ซึ่งท่านอนันต์บวรนวรักษ์รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมคณะผู้บริหารของกองคุ้มครองแรงงานนะคะ ร่วมส่งชุดเฉพาะกิจคุ้มครองแรงงานลงพื้นที่ภารกิจตรวจแรงงานในจังหวัดทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งจะเป็นจังหวัดนครพนมมุกดาหารและอำนาจเจริญค่ะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะมีโครงการดีๆคุ้มครองแรงงานไปทั่วประเทศไทยนะคะ พบกับอีกข่าวหนึ่งนะคะ กสรประชุมคณะทำงานปรับปรุงแก้ไขพรบคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งมีการประชุมเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยท่านอุดมลักษณ์สอนสารีรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะทำงานปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครั้งที่หนึ่งเพื่อพิจารณาหารือเพิ่มเติมตามมติที่ประชุมของคณะอนุกรรมการพัฒนากฎหมายคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้าน ที่ให้พิจารณาเกี่ยวกับหลักการวางเงินต่อพนักงานตรวจแรงงาน การกำหนดอายุขั้นต่ำในการจ้างงาน การห้ามให้หญิงมีครรภ์หรือเด็กซึ่งมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีทำงานที่มีลักษณะงานที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและความปลอดภัย รวมถึงการจัดตั้งกองทุนเพื่อผู้รับงานไปทำที่บ้านนะคะ ซึ่งก็เป็นสาระดีๆของกสรนิวส์กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ที่เราจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันทุกสัปดาห์นะคะ กรมสวัสดิการนะคะ เรามีช่อง YouTube ให้ท่านได้ชมในหลายๆข่าวเลยนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชมและพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน